เฮ้เกิดอะไรขึ้นเหรอฉันไม่รู้เลยคุณเพิ่งกลับบ้านเหรอใช่ฉันเดินเล่นกับสุนัขอยู่แถวถนนแล้วพวกนั้นยิงมันนี่เองนี่คืออลิเซอร์แบล็กเบิร์นวัย 22 ปีเธอเพิ่งกลับบ้านหลังจากเดินเล่นกับสุนัขแล้วพบว่าคู่รักของเธอถูกยิงและแทบจะไม่รอดชีวิตฉันไม่รู้เลยฉันทำไม่ได้เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงอลิเซอร์อ้างในตอนแรกว่าอาการบาดเจ็บของเขามาจากการถูกยิงแบบขับรถผ่านเมื่อไม่กี่นาทีก่อนแต่ไม่นานพวกเขาก็เริ่มสังเกตเห็นช่องโหว่ในเรื่องของเธอเธอตื่นตระหนกฉันคิดว่าเธอรู้มากกว่าที่พูดเจ้าหน้าที่พูด ว่าฉันคิดเหมือนกันฉันบอกว่าสำหรับที่เรารู้เธออาจจะฆ่าเขานั่นแหละสิ่งที่เจ้าหน้าที่ไม่รู้ในตอนนั้นคืออลิเซอร์ไม่เคยเดินเล่นกับสุนัขเลยในความเป็นจริงเธออยู่ตรงนั้นการยิงทั้งหมดแบบใกล้ชิดเมื่อการสืบสวนเริ่มต้นนักสืบจะค้นพบการฆาตกรรมที่วางแผนอย่างพิถีพิถันและแผนสมรู้ร่วมคิดที่น่าเศร้าที่มีอลิเซอร์อยู่ตรงกลางไบรได้พยานบอกว่ามีผู้ชายผิวขาววิ่งออกจากบ้านจีทำไมคุณโกหกฉันคุณเข้าใจไหมหยุดอย่าเริ่มโกหกฉันเขาบอกแม่ฉันจะไม่ยิงคุณฉันจะไม่ยิงคุณแล้วเขาก็ยิงเขาตลอดเวลาและทั้งหมดนี้เพราะ ผู้หญิงนี่แหละและมันเกี่ยวกับแฟนสาวของคุณคุณมีโอกาสเดียวที่จะพูดเรื่องนี้มิฉะนั้นคุณจะติดคุกเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2022 สำนักงานนายอำเภอเอสแทมเบียคันทรีได้รับสายฉุกเฉิน 911 หลายสายจากชาวบ้านที่ตื่นตระหนกในถนนเมเฟอร์อเวนิวแถวเลขที่ 1100 ชั่วโมงก่อนหน้านั้นมีรายงานว่าคนขับรถเก๋งสีดำเปิดฉากยิงใส่บ้านในย่านชุมชนเล็กๆหลายชั่วโมงต่อมาประมาณ 14 นาฬิกาเสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ตามด้วยเสียงร้องขอความช่วยเหลืออย่างเจ็บปวดของชายหนุ่มเจ้าหน้าที่รีบถูกส่งไปยังที่เกิดเหตุรีบรวบรวมสิ่งที่เพอ งงเกิดขึ้นดนตรีเราได้รับ 331 เราต้องการเขาส่งทีมช่วยเหลือเหยื่อถูกยิงในบ้านมีใครอื่นในนี้ไหมไม่สุนัขของฉันอยู่ด้านหลังโปรดอย่ามาทางนี้ฉันมีกระสุนในหน้าอกเจ้าหน้าที่ชุดแรกมาถึงและพบเจสสิคาเฮเกนวัย 26 ปีนอนจมกองเลือดแทบหมดสติมีรูกระสุนกระจายทั่วร่างกายหน้าอกใช่ไหมเจสซี่กำลังมีปัญหาความดันในช่องอกซึ่งหมายความว่าปอดของเขาอาจยุบได้ทุกเมื่อด้วยเจสซีอยู่ในมือทีมแพทย์เจ้าหน้าที่หันไปโฟกัสงานถัดไปรวบรวมสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยเหตุนี้ Deputy ทินช์ไม่รอช้าหันไปถามพยานคนเดียวที่อยู่ณตรงนั้นแฟนสาวของเจสซีคืออลิเซอร์แบล็กเบิร์นเฮเกิดอะไรขึ้นฉันเดินเล่นกับสุนัขอยู่แถวถนนแล้วพวกนั้นยิงเขารู้ใครยิงฉันไม่รู้คุณเจอเขาแบบนี้ใช่ไหมใช่ฉันเพิ่งลองเตะประตูหลังเพราะไม่มีใครเคาะคุณอาศัยที่นี่ใช่ไหมผู้ชายคนนั้นคือใครสำหรับคุณเขาคือแฟนฉันคุณเป็นคนโทร 911 ไหมไม่ใครโทร 911 เพราะเป็นผู้หญิงทำไมคุณโกหกฉันคุณเข้าใจไหมหยุดอย่าเริ่มโกหกฉันแซนด์วิชนั่งอยู่ตรงนั้นฉันต้องการฉันคือคนทำมันแล้วไปบอกฉันสิคุณไม่ได้โทรคุณจะทำให้ฉันถูกยิงที่นี่คุณจริงจังขนาดนั้นเหรอเรา กำลังช่วยชีวิตคุณด้วยชื่อหลังของคุณคืออะไรแบล็กเบิร์นฉันไม่คิดว่าคุณตระหนกฉันโทรเรียกพวกคุณจริงๆทันที Deputy ทินช์เริ่มสงสัยหลังสังเกตเห็นช่องโหว่ในเรื่องโทร 911 ของอลิเซอร์แต่พิจารณาจากความโกลาหลเขารู้ว่าอาจเป็นเพราะเธอช็อกและความทรงจำบิดเบี้ยวแต่ที่เจ้าหน้าที่ไม่รู้คืออลิเซอร์จะให้คำให้การที่ทำให้เข้าใจผิดมากขึ้นทำให้เรื่องของเธอยิ่งน่าสงสัยสิ่งที่น่าทึ่งคือสถานการณ์แบบนี้สามารถสร้างบาดแผลทางใจให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องรวมถึงคนดูที่บ้านอย่างคุณถ้าคุณเคยรู้สึกว่าต้องการความช่วยเหลือ หานอสุขภาพจิตคุณควรรู้ว่ามีคนที่คุณติดต่อได้เสมอนั่นคือเหตุผลที่ฉันอยากขอบคุณ BetterHelp ผู้สนับสนุนวิดีโอวันนี้ฉันร่วมมือกับพวกเขาเพื่อให้การบำบัดง่ายและเรียบง่ายการบำบัดช่วยฉันเอาชนะความวิตกกังวลจัดการความเครียดและมั่นใจพอที่จะสร้างทีมที่ช่วยให้ช่องนี้เติบโตเกิน2 ล้าน subscribers ขอบคุณมากนะปัญหาใหญ่ที่สุดที่ฉันเจอกับการบำบัดคือต้องลองนักบำบัดหลายคนก่อนเจอคนที่ใช่ BetterHelp ทำให้ง่ายด้วยนักบำบัด 30,000 คนที่ได้รับใบอนุญาตพวกเขาจะจับคู่คุณกับคนที่เข้าใจความต้องการของคุณดีที่สุดและให้ หนที่ปลอดภัยในการพูดถ้าไม่ใช่ครั้งแรกคุณเปลี่ยนได้ไม่จำกัดไม่มีปัญหาถ้าคุณกำลังลำบากลองเข้าร่วม BetterHelp เริ่มใหม่ได้ทุกวันคลิกลิงก์ในคำอธิบายหรือไป betterhelp.com ใช้โค้ด Insanity ได้ส่วนลด 10% เดือนแรกว่าแล้วกลับไปที่ลิเซอร์แม้คำให้การผิดพลาดเรื่องโทร 911 จะน่าสงสัยแต่ Deputy Tinch รู้ว่าอาจเพราะเธอตื่นตระหนกถ้าอะไรก็ตามมันยิ่งทำให้เขาอยากรู้มากขึ้นก่อนคุณออกไปเดินสุนัขเขาอยู่คนเดียวใช่ไหมใช่ไม่มีใช่ไหมมีไม่มีใครอื่นที่นี่และเขาไม่เป็นแบบนี้ใช่ไหมไม่เขาไม่เป็นแบบนี้เขาปกต อีเขาอยู่ในห้องและเขาไม่ได้นอนจมเลือดบนพื้นใครอื่นอาศัยที่นี่นี่คืออลิเซอร์ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่บ้านใครฉันเพิ่งมาถึง2 วันก่อนฉันสาบานต่อพระเจ้าฉันเพิ่งย้ายมาสิ่งของฉันทั้งหมดอยู่ในห้องนอนหลังแต่สุนัขของฉันอยู่ตรงนั้นตามอลิเซอร์การยิงเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆขณะเธอเดินสุนัขแต่ไม่มีอะไรสำคัญเพราะแฟนเธอถูกหามออกไปหมดสติแต่มันแตกก่อนคุณออกไปไหมมันอยู่ตรงนี้ตอนคุณออกไปเดินสุนัขโอ้พระเจ้าก้าวมาทางนี้คงเป็นไปได้ว่าลิเซอร์ในตอนนั้นคิดว่าเจสซีตายแล้วทีมกู้ภัยใช้เปลแบบนุ่มๆคล้ายถุงสพท นี่ใช้กับศพแต่เจซียังมีชีวิตเขาโดนยิงหลายนัดสลับหมดสติดูเหมือนโดนยิงที่หน้าท้องส่วนบนและขาสภาพวิกฤตขณะทีมแพทย์ขนเจซีขึ้นรถพยาบาลเจ้าหน้าที่ให้ความสนใจลิเซอร์เต็มที่เพราะเธอคือพยานเดียวที่ให้เบาะแสแต่ไม่นานเจ้าหน้าที่เริ่มสงสัยว่าลิเซอร์ไม่ใช่เหยื่อบริสุทธิ์อย่างที่เธอแสดงเขาโดนทำร้ายไหมฉันไม่รู้เลยที่รักฉันแน่ใจโอ้พระเจ้าเขากำลังพูดกับเราใช่เพราะเขาเพิ่งให้ข้อมูลมากมายโอเคฉันไม่อยากให้ใครเห็นฉันโอ้พระเจ้าฉันเห็นคุณโอเคเราโทรหาพ่อแม่คุณโอเคเนื่องจากอลิเซอร์ตื่นตระหนก เจ้าหน้าที่ไม่สามารถถามเพิ่มได้มากกว่าที่เธอเล่า ดังนั้นเจ้าหน้าที่ที่เกิดเหตุเริ่มแบ่งปันข้อมูลที่รวบรวมและสังเกตเห็นรายละเอียดน่าสนใจฉันสงสัยว่าตอนเช้าเป็นการยิงขับรถผ่านบ้านนี้ถูกเล็งแล้วใครบางคนกลับมาดูเหมือนเขาถูกยิงในบ้านใช่พวกนั้นบุกบ้านหรือรู้จักคนในบ้านแต่กรอบเวลาของเธอผิดพลาดมากนั่นคือปัญหาเธอบอกว่าไม่ใช่เธอโทรแต่เป็นผู้หญิงฉันบอกหยุดโกหกนี่เรื่องจริงเธอบอกว่าเธอออกไปเดินสุนัขกลับมาเจอแบบนี้แต่กรอบเวลาไม่ใช่4 ชั่วโมงก่อนเธอบอกว่าได้ยินเสียงปืน ดังนั้นเป็นแค่สงสัย ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตัดสินใจค้นย่านนั้นนั่นคือตอน Deputy บริเซอร์พบเพื่อนบ้านที่อ้างว่าเห็นทุกอย่างฉันได้ยินเสียงปืน2 นัดตอน 10 นาฬิกาเช้าและเห็นรถเก๋งเล็กสีดำมาหยุดไปแล้วกลับมาฉันไม่รู้ว่าพวกเขามีส่วนแต่พวกเขาขับออกจากตรงนี้คุณได้ยินเสียงปืนไหมใช่4 นัดตรงนี้ฉันเห็นเด็กผิวดำและเด็กผิวขาวขึ้นรถฉันเห็นเด็กผิวขาวออกมาพร้อมปืนในมือรถอะไรโตโยต้า คามารีเก่าๆตอนเขาออกมาจากประตูเขาบอกฉันบอกพวกเขาเล่นกับฉันเป็นเด็กผิวดำหรือขาวที่ถูกยิงเด็กผิวขาวที่อยู่ตรงนั้นรอยสักใช่ไหมพวกนั้นชอบทะเลาะกับคนอื่นโอเคคุณเคยเห็นรถนั้นในย่านนี้ไหมเด็กผิวขาวอยู่ตรงนั้นเสมอคามารีอยู่ตรงนั้นเสมอสิ่งที่พยานเหล่านี้เปิดเผยสำคัญมากตามพวกเขาก่อนยิงไม่นานโตโยต้าคามารีเก่าๆจอดที่บ้านอลิเซสองผู้ชายลงมาคนขาวคนดำเดินไปบ้านนอกจากนี้พยานคนหนึ่งเห็นว่าผู้ชายผิวขาวมีอาวุธและไม่กี่อึดใจหลังเข้าบ้านเสียงปืนดังก้องย่านด้วยข้อมูลใหม่เจ้าหน้าที่แค่โฟกัสไปที่ ผู้ต้องสงสัยหลักสองคนที่ยังไม่รู้ชื่อสำหรับอลิเซบทบาทของเธอยังไม่ชัดยังไม่เข้าใจว่าทำไมเธอต้องโกหกเรื่องของเธอและด้วยสภาพอารมณ์ของอลิเซเป็นไปไม่ได้ที่จะได้ข้อมูลมีค่า ดังนั้นพ่อแม่เธอได้รับอนุญาตให้มาที่เกิดเหตุเพื่อช่วยสงบเธอในระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่สังเกตเห็นช่องโหว่ใหญ่ที่สุดในเรื่องอลิเซเธออยู่ในบ้านนั่น ดังนั้นเธอทำมันไม่บีออได้พยานบอกว่าสังเกตเห็นผู้ชายผิวขาววิ่งออกจากบ้านนี้ไม่ใช่แค่2 วันคนอยู่ที่นี่แล้วพวกเขานี่ Deputy เพิ่งตระหนักสำคัญบ้านที่อลิเซอร์อ้างว่าเพิ่ง ย้ายมาอยู่กับเจซี2 วันก่อนดูเหมือนอยู่มานานขัดแย้งทั้งเรื่องด้วยเบาะแสใหม่น่าสงสัย Deputy เดวิสันคิดแผนอัจฉริยะเพื่อตัดสินว่าเธอเป็นพยานบริสุทธิ์หรือมีบทบาทใหญ่กว่ามีใครอื่นอยู่กับคุณและเจซีไหมฉันไม่รู้ใครอยู่ที่นี่เพราะคนเข้าออกตลอดฉันไม่โกหกมีผู้ชายเขานอนโซฟาบางครั้งฉันเดาฉันไม่รู้เพราะเขาแบบให้คุณอยู่ที่นี่เขาอยู่ในทีพีแต่พวกเขาพูดเหมือนเขาเพิ่งมาถึงคุณจะเป็นอลิเซอร์แตกในที่สุดยอมรับว่ามีเพื่อนเจซีอยู่บ้านด้วยนี่สำคัญเพราะเขาอาจเป็นพยานอีกคนหรือผู้ต้องสงสัย Deputy เดวิสันกดดันอลิเซอร์ให้ข้อมูลเพิ่มเกี่ยวกับเพื่อนนี้แต่ไม่ได้ผลและไม่มีอะไรเพิ่มเจ้าหน้าที่ถึงทางตันพวกเขารู้ว่าสองผู้ชายไม่รู้ชื่อยิงเจซีและหนีด้วยโตโยต้าคามารีสีดำพวกเขายังพบว่ามีคนอื่นอยู่บ้านกับอลิเซอร์และเจซีเปิดโอกาสพยานและผู้ต้องสงสัยเพิ่มสุดท้ายคำให้การอลิเซอร์ไม่น่าเชื่อถือเพราะสภาพตื่นตระหนก ดังนั้นเมื่อการสืบสวนที่เกิดเหตุจบเจซีเกาะชีวิตในโรงพยาบาลและอลิเซอร์คือพยานเดียวถัดไปชัดเจนพาอลิเซอร์ไปสถานีตำรวจสอบสวนอย่างเป็นทางการและหาว่าเธอซ่อนอะไรชั่วโมงต่อมาอลิเซอร์แล พ่อแม่ถูกพาไปสถานีวางในห้องสอบสวนขณะนักสืบรวบรวมหลักฐานจากเจ้าหน้าที่อลิเซอร์ยังไม่รู้แต่การสอบสวนนี้จะแย่กว่าที่เธอจินตนาการคุณสาบานต่อพระเจ้าฉันสาบานอย่าแตะฉันอย่าแต่ฉันไม่มีเหตุผลต้องพูดกับเราแต่มีกล้องในนี้มีเสียงคุณได้ยินไม่มีเหตุผลต้องพูดกับคุณคุณถูกต้องอลิเซอร์ตระหนกว่ารู้ตัวถูกบันทึกและบอกแม่ทันทีชัดเจนว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกของเธอในห้องสอบสวนแต่น่าเสียดายกล้องคือปัญหาน้อยที่สุดนักสืบเดินเข้าห้องด้วยแผนชัดเจนหาว่าทำไมอลิเซอร์โกหกถ้ากดดันรายละเอียดเธออาจพลาดให้โอกาสแก้คดีจาก ริงเดวิดเพรสตันคุณรู้จักเดวิดยังไงประสบการณ์ใช่ฉันโดนปัญหาแค่2 ครั้งฉันเคยติดคุกและไม่ดีฉันเข้าใจฉันคือ Investigator Martinez ทำงานกับดีดังนั้นฉันรู้ว่าแล้วเราอยากได้ข้อมูลว่าพวกคุณอยู่ที่นั่นนานแค่ไหนใครอยู่ที่นั่น 2-3 วันเพิ่งมาถึงฉันไม่ชอบถ้าฉันมีโทรศัพท์มันไม่ให้ฉันเอาโทรศัพท์ฉันจำไม่ได้ว่าอยู่ไหนแต่โอเคและเหตุผลที่ถามเพราะเราต้องขอหมายค้นบ้าน ดังนั้นเมื่อเข้าไปดูท่าของหายอย่างโทรศัพท์เขาเราอาจติดตามได้โอเคฉันไม่ถามเพื่อประจานแต่บางอย่างหายเราติดตามได้ฉันรู้ว่า คุณแค่พยายามช่วยจริงๆฉันไม่ใช่คนแบบนั้นฉันรู้ว่าพวกคุณแค่พยายามมาลิเซอร์คงรู้สึกกดดันตอนนี้เธอเล่าเวอร์ชั่นของเธอหลายครั้งแล้วแต่ผู้สืบสวนถามซ้ำๆบางทีนั่นคือเหตุผลที่หลังบ่ายทั้งวันพูดกับตำรวจเธอให้ข้อมูลสำคัญในที่สุดโอเคแค่คุณและเจซีอยู่บ้านนั้นไหมไม่มีผู้ชายสองคนและเจซีแต่คนเข้าออกตลอดคุณเข้าใจไหมมันแบบ ghetto trap จริงๆคุณยังไม่เห็นบ้านแต่บ้านทั้งหลังเละเทะฉันพยายามทำความสะอาดพื้นทั้งหมดเพราะฉันไม่มีที่ไปแต่มีผู้ชายชื่อแน่ๆเพราะเขานอนโซฟาและเขากำลังได้ความช่วยจากใครดี ที่อยู่ที่นั่นประจำพยายามเลิกยาอกชื่ออะไรแบล็กเมลผู้ชายผิวขาวเขาผิวขาวโอเคใช่เขาสูงมากสูงประมาณ5ฟุตอลิเซอร์ยืนยันว่ามีคนอื่น2คนอยู่บ้านและคนเข้าออกตลอดซึ่งอาจบ่งชี้กิจกรรมยาแต่สำคัญที่สุดเธอเอ่ยชื่อรูมเมทถ้าติดตามเขาและรูมเมทอื่นได้พวกเขาอาจไม่ต้องพึ่งเวอร์ชันอลิเซอร์ที่ชัดเจนว่าไม่จริงทั้งหมด ดังนั้นนักสืบถามต่อหวังได้ชื่อเพิ่มเริ่มจากวันนี้คุณทำอะไรตั้งแต่ตื่นฉันตื่นบนโซฟาอยู่โซฟาตรงข้ามเจนั่งเก้าอี้ในห้องนั่งเล่นฉันโทรหาแม่พ่อเพราะฉันต้องไปที่นั่นมีไวส์ใหม่ เอเลสคุณโทรฉันจำเวลาไม่ได้ชัดแต่รูมเมทอื่นไม่อยู่เขาจะไปโรงแรมกับสาวเมื่อคืนก่อนดังนั้นเขาไม่อยู่ใครยำชื่อเริ่มต้นด้วยใช่แต่เขาไม่อยู่เลยอลิเซอร์ยัง ไม่รู้แต่ด้วยชื่อรูมเมทอื่นการสืบสวนหันเหรงสิ่งสำคัญของนักสืบไม่ใช่แค่เรื่องเธอแต่ติดตามรูมเมทที่เธอโกหกก่อนหน้านี้ซึ่งอาจเป็นพยานหลักแต่ก่อนถึงตรงนั้นนลิเซอร์และแม่แบ่งปันรายละเอียดสำคัญอีกอย่างจากเช้าวันนั้นเราไปบ้านใหม่ที่กำลังสร้างเพราะเราจะย้ายเข้าเพิ่งปิดดีล ดังนั้นเราไปที่นั่นนำเธอมีคนอื่นมารับเพื่อไปทำเอกสารงานเพราะเราย้ายกันแล้วฉันไม่รู้ว่าใครเอชมันไม่ทำงานเฟเด็กซ์อะไรแบบนั้นใช่แล้วคนนี้มารับคุณคุณโทรเรียกหรือเขามาเองมันเพื่อนำฉันไม่รู้จักเขาดีคอ คุณเข้าใจไหมเจซีไม่ชอบให้ใครรู้ที่อยู่เพราะสิ่งที่เขาทำและคุณรู้ว่าเขาทำอะไรคุณเข้าใจไหมเพราะฉันบอกตำรวจฉันไม่รู้ว่าพวกคุณคุยกับตำรวจแล้วใช่โอเคแล้วเขาทำอะไรขายยาอ้างว่าใช่ฉันรู้ดีฉันไม่รู้ว่าฉันใช้คำถูกไหมใช่เขาขายยาดูยาเหล่านั้นแล้วรถอะไรที่คนนี้มารับรถดำใช่ฉันไม่รู้รุ่นแค่ดำมันไม่มีตราสัญลักษณ์ดูเหมือนพ่นสีใช่บางทีฉันไม่รู้แต่ฉันรู้ว่าดำโตโยต้าเก่าหรืออะไรฉันไม่รู้มันเก๋งเล็กแน่ๆอะไรเก๋งรถใช่บางทีฉันคิดว่า4ประตูแม่อลิเซอร์เพิ่งบรรยายรถเดียวกับทอ นี่พยานเห็นหนีรถโตโยต้าคัมรีดำแต่สำคัญยิ่งกว่าการยอมรับของอลิเซอร์เองเธออยู่ในรถนั้นหลังถูกเพื่อนมารับด้วยข้อมูลนี้นักสืบมีบุคคลที่น่าสนใจหลักใครขับคัมรีดำสิ่งสำคัญชัดเจนระบุตัวบุคคลชื่ออะไรผู้ชายที่มารับคุณฉันไม่รู้จักเขานั่นคือสิ่งที่ฉันพูดแล้วคุณติดต่อเขายังไงเจดูฉันไม่ได้โทรฉันบอกแล้วฉันไม่ได้โทรโอ้เขามาที่บ้านเองใช่พี่ชายฉันรู้จักเขาเจซีรู้จักและเขามาหลายครั้งแขวนกับเขาฉันไม่คบคนที่เขาเสี่ยงฉันไม่ได้รับอนุญาตให้อยู่บ้านคนเดียวเขาผิวขาวหรือดำเขาผิวขาวแน่คุณบอล ระยายได้ไหมเขาแบบเกโทรู้ไหมเขาเกโทเขามีรอยสักเขาเคยติดคุก20ต้นๆ30ต้นๆอย่างน้อยปลาย20แม้บรรยายคลุมเครือนักสืบยืนยันได้ว่าคนขับคัมรีดำคือผู้ชายผิวขาวปลาย20มีรอยสักรวมข้อมูลอื่นพอให้นักสืบเริ่มค้นแต่ก่อนจบสัมภาษณ์อลิเซอร์พวกเขาต้องแจ้งข่าวเศร้าของเจสซีฉันเพิ่งวางสายโรงพยาบาลเขาไม่รอดสาบานต่อพระเจ้าสาบานต่อพระเจ้าคำวิงวอนของฉันดนตรีเจสซีเฮเกนตายลิเซอร์ดูเศร้าจริงกับข่าวนี้แม้เธอคาดว่าเขาตายแน่นอนอย่างที่นักสืบจะพบแต่แม้ยังไม่ยืนยันชี้ไปที่ความจริต นะเย็นชานี่น่าจะการแสดงทั้งหมดและจะเปิดเผยเร็วๆนี้ใช่เราพาคุณออกไปโทรศัพท์คุณตรงนี้บางคนฆ่าแฟนคุณใช่ฉันโทรตำรวจฉันพยายามช่วยชีวิตเขาฉันพยายามทำให้เขาดีขึ้นฉันพยายามฉันคือคนเดียวที่ห่วงเขาไม่คุณไม่จริงจังคุณไม่เข้าใจไม่มีแต่ฉันคือคนเดียวที่โทรตำรวจตอนเขาโอดีดนตรีเอมิลิเซอร์ยังคลั่งต่อจนนักสืบต้องจบสัมภาษณ์แม้เธอดูเศร้าจริงกับการตายของเจสซีนักสืบจะพบหลักฐานชี้ตรงข้าม